คำว่ารัก แท้จริงไม่มีละลาย ยามไม่สบาย ความรักก็คอยดูแล
เป็นคุณหรือเปล่าที่รอคอยใครสักคนจะมอบรักให้คุณอย่างจริงใจ
เสียงสันติร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้
รัก
ขอนำคุณผ่านประตูเวลา
แม้จะ
มาค้นหาความรักด้วยกัน ในรายการด้วยรัก
แม้จะนานเพียงไหน แต่ในใจยังรักเสมอแม้จะสุข
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงของรายการด้วยรักนะคะผ่านทางสถานีวิทยุแห่งนี้และช่วงเวลาเดียวกันนี้ค่ะโดยดิฉันอัมพาพรปัญญาลาภสกุลผู้ดำเนินรายการนะคะพร้อมกับคุณราชิตนำพาผู้ควบคุมเสียงและก็ทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ผู้สร้างสรรค์และผลิตรายการด้วยรักนั่นเองค่ะ รายการด้วยรักอยู่เป็นเพื่อนกับคุณผู้ฟังตรงนี้ครึ่งชั่วโมงโดยประมาณนะคะก็มีเรื่องราวต่างๆนำมาพูดคุยให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังกันพร้อมกับบทเพลงเพราะๆนะคะคุณผู้ฟังคะเมื่อตอนเด็กๆเนี่ยเมื่อเรายังเล็กอยู่นะคะเวลาที่เราไม่เชื่อฟังพ่อแม่บางครั้งท่านบอกว่าให้เราไปซ้าย <laughs> แต่เราก็ดันไปทางขวานะคะท่านบอกว่าอย่าแต่เรากลับทำมันก็เป็นสิ่งที่ท้าทายดีใช่ไหมคะสุดท้ายเมื่อเราไม่ทำตามเราก็จะถูกลงโทษค่ะเมื่อโตขึ้นหลายต่อหลายครั้งเราก็ยังต่อต้านหรือว่าไม่เชื่อฟังหรือไม่ฟังเลยก็มีนะคะในฐานะหรือว่าในสถานการณ์ของการไม่เชื่อฟังก็มีบทเรียนหรือว่าผลกระทบตามมามากมายหรือว่านะคะเราต้องได้รับบทเรียนนั้นก่อนเราถึงจะรู้หรือเข้าใจนะคะเช่นเดียวกับเรื่องราวในวันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะก็มีบทเรียนของการไม่เชื่อฟังสุดท้ายเขาก็เข้าใจว่าการที่นะเราไม่มีใจถ่อมนะคะไม่มีใจอย่างพระบิดานั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวอีกสักครู่นึงนะคะเรามาคุยกันต่อช่วงนี้เรามาเริ่มต้นกันด้วยงานเพลงที่บอกว่าสิ่งที่ภาคภูมิใจค่ะ
มีคนเคยถามว่าอะไรที่ฉัน ภูมิใจนักหนาตั้งแต่เกิดมา จะเป็นการเรียนฐานะหรือหน้าตา ที่ใครๆต่างให้ความสำคัญ แต่รู้ไหมมีสิ่งเดียวเท่านั้น ที่ฉันก็แสนจะปลื้มใจคือที่ชีวิตนี้ได้เป็นลูกพระเจ้าไงพระองค์แสนยิ่งใหญ่ และรักฉันเหลือเกินพระองค์ทำให้ฉันรู้จักกับความรักที่สวยงามกับความอบอุ่นอ่อนหวานสุขจนล้นหัวใจพระองค์คอยช่วยซับน้ำตาเมื่อเวลาฉันเหงาใจ ไม่เคยทอดทิ้งให้ฉันต้องอยู่เดียวดาย แล้วถ้าใครโชคดีเหมือนอย่างฉัน ช่วยกันแบ่งปันสิ่งดีๆนี้ออกไป ร่วมกันเป็นพยานเพื่อคนอีกมากมายได้พบกับรักยิ่งใหญ่อย่างเรา พระองค์ทำให้ฉันรู้จักกับความรักที่สวยงามกับความอบอุ่นอ่อนหวานสุขจนล้นหัวใจพระองค์คอยช่วยซับน้ำตาเมื่อเวลาฉันเหงาใจ ไม่เคยทอดทิ้งให้ฉันต้องอยู่เดียวดาย แล้วถ้าใครโชคดีเหมือนอย่างฉัน ช่วยกันแบ่งปันสิ่งดีๆนี้ออกไป ร่วมกันเป็นพยานเพื่อคนอีกมากมายได้พบกับรักยิ่งใหญ่อย่างเรา ร่วมกันเป็นพยานเพื่อคนอีกมากมายได้พบกับรักยิ่งใหญ่อย่างเรา
คุณผู้ฟังคะหลายต่อหลายครั้งคุณผู้ฟังที่เป็นคริสเตียนนะคะรู้เรื่องราวของโยนาดีใช่ไหมคะการไม่เชื่อฟังพระเจ้านะคะเขาต้องอยู่ในท้องปลาถึงสามวันสามคืนเลยทีเดียวในพระธรรมโยนาบทที่สี่ข้อที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดนะคะก่อนอื่นให้เราเรียนรู้ว่าสาระสำคัญของพระคัมภีร์โยนาเป็นหนึ่งในหนังสือหมวดผู้เผยพระวจนะน้อยสิบสองเล่มนะคะโฮเชยาถึงมาลาคีนั่นเองต้นฉบับของหนังสือม้วนคือหนังสือของสิบสองท่านกษัตริย์เยโรโบอัมที่สองถึงการกลับมาจากการเป็นเชลยในบาบิโลนในพระธรรมโยนาบทที่สี่ข้อที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดนั้นก็ได้กล่าวถึงค่ะพระเจ้าตรัสให้โยนานะคะให้โยนาไปประกาศข่าวประเสริฐที่นินาเวค่ะนครใหญ่ ให้เขาได้รู้ถึงการที่ พวกนั้นที่ ที่เขาได้ทำความชั่วนะคะ แต่โยนาไม่อยากไปค่ะ โยนาหนีไปยังเมืองทราชิสนะคะ ซึ่งไกลจากนีฮาเวนั้นมากเลยทีเดียว เพราะโยนาคิดว่าชาวนีนาเวนี่ชั่วร้ายนะคะ ทำความบาปความชั่ว สมควรแล้วล่ะนะคะ ที่พวกเขาต้องรับกรรม ไม่อยากจะช่วย แต่ระหว่างที่เขาเดินทางไปนั้น พระเจ้าก็ให้เกิดพายุใหญ่ค่ะ เขาจึงจับโยนานะคะ ทิ้งลงในทะเล และแล้วความปั่นป่วนในทะเลก็สงบ และพระเจ้าทรงกำหนดให้ปลามหึมาตัวหนึ่ง กลืนโยนาเข้าไป โยนาอยู่ในท้องปลานั้น สามวันสามคืน ช่วงที่โยนาอยู่ในท้องปลานั้น โยนาอธิษฐานโมทนาขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอการช่วยเหลือจากพระเจ้า และพระเจ้าก็ได้สั่งนะคะ สั่งปลา ปลาก็สำรอกโยนาออกมาไว้บนแผ่นดินแห้งหรือว่าบนพื้นนั่นเอง แล้วพระวจนะของพระเจ้าก็มาถึงโยนาเป็นครั้งที่สองว่า จงลุกขึ้นไปยังเมืองนีนาเวนครใหญ่ และประกาศข่าวแก่คนเมืองนั้นตามที่เราบอกกับเจ้า สุดท้ายโยนาก็ลุกขึ้นไปนะคะ ขึ้นไปด้วยความฝืนใจนั่นแหละ แต่ก็ทำนะคะ ทำตาม ลุกขึ้นไปยังเมืองนีนาเวตามพระวจนะของพระเจ้า โยนาก็ได้แต่นะคะ ประกาศร้องประกาศว่าอีก สี่สิบ วันเมืองนี้นะคะ เมืองนีนาเวนี้จะคว่ำนะ ประชาชนในนีนาเวก็กลัวนะคะ กลัวเพราะว่าพระเจ้าจะลงโทษเขา เขาก็ได้เชื่อฟังพระเจ้า เขาก็ประกาศนะคะ ประกาศว่าให้อดอาหารและสวมผ้ากระสอบแทน และประทับอยู่บนกองขี้เถ้า แล้วก็ทรงออกพระราชกฤษฎีกานะคะ ประกาศไปทั่วนครนีนาเวว่า โดยอำนาจกษัตริย์ของบรรดาขุนนางทั้งหลาย ไม่ว่าคนหรือว่าสัตว์นะคะ ให้นุ่งห่มด้วยผ้ากระสอบ ให้ตั้งจิตตั้งใจร้องทูลขอต่อพระเจ้า อย่าให้การลงโทษเกิดขึ้นในเมืองนีนาเวเลย และให้ทุกคนเลิกกระทำความชั่วทั้งหมด เมื่อพระเจ้าทอดพระเนตรการกระทำของชาวนีนาเวว่า พวกเขาตั้งจิตอธิษฐานต่อพระเจ้านะคะ ด้วยความจริงจังและจริงใจ พวกเขาไม่ประพฤติชั่วอีกต่อไป แล้วก็กลับตัวกลับใจใหม่ พระเจ้าก็ทรง พอพระทัยนะคะ กลับพระทัยไม่ยอมลงโทษตามที่พระองค์ตรัสไว้ว่าพระองค์จะมิได้ลงโทษผู้ที่กลับใจใหม่นะคะ ฉะนั้นเมืองนีนาเวก็กลับขึ้นมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งค่ะ
หากเรารักใครสักคน ก็พร้อมจะทำทุกอย่าง ให้เขารู้ว่ารักมากเท่าไร แต่บางครั้งที่เราพูดไป ว่ารักพระเเจ้ามากมาย เราได้ทำอะไรเพื่อพระองค์หรือยัง บอกพระองค์ได้ไหม สัญญาผ่านเพลงนี้ ให้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อพระองค์เท่านั้น อยู่เพื่อรับใช้ และจะทำสุดหัวใจ มอบถวายทั้งหมดที่มี เพื่อพระองค์ หากจะเทียบรักของพระองค์ ที่พร้อมให้เราทุกอย่าง แม้ชีวิตก็ไม่เคยเสียดาย ต่อจากนี้เวลาที่มี จะทำทุกๆนาที ให้ชีวิตวันนี้มีค่าเพื่อพระองค์ บอกพระองค์ได้ไหม สัญญาผ่านเพลงนี้ ให้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อพระองค์เท่านั้น อยู่เพื่อรับใช้ และจะทำสุดหัวใจ มอบถวายทั้งหมดที่มี เพื่อพระองค์ บอกพระองค์ได้ไหม สัญญาผ่านเพลงนี้ ให้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อพระองค์เท่านั้น อยู่เพื่อรับใช้ และจะทำสุดหัวใจ มอบถวายทั้งหมดที่มี เพื่อพระองค์ มอบถวายทั้งหมดที่มี เพื่อพระองค์ ให้การรับใช้ผู้แทนหัวใจ ว่ารักพระองค์
เพลงนี้นะคะบอกกับเราว่าอยู่เพื่อรับใช้นะคะคุณผู้ฟังคะเมื่อชาวนีนาเวกลับเนื้อกลับตัวไม่ทำความชั่วใดๆอีกแล้วพระเจ้าก็ทรงยกโทษไม่ลงโทษแต่ช่วงเวลานั้นโอ้โหโยนานะคะ ก็ยังโกรธค่ะไม่พอใจที่พระเจ้าไม่ลงโทษชาวนีนาเวท่านก็อธิษฐานต่อพระเจ้าเขารู้ดีว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงนะคะเต็มไปด้วยพระคุณพระกรุณาทรงกริ้วช้าและบริบูรณ์ด้วยความรักมั่นคงฉะนั้นเนี่ยโยนาต้องการให้พระเจ้าเอาชีวิตเขาไปเสียนะคะดีกว่าอยู่ พระเจ้าก็ตรัสว่าการที่เจ้าโกรธนั้นเนี่ยมันดีหรือเปล่านะคะแทนที่เขาจะดีใจที่นีนาเวกลับใจ แต่เขาโกรธนะคะที่ไม่ได้รับการลงโทษจากพระเจ้า แล้วโยนาก็ออกไปนอกเมืองค่ะนั่งอยู่ทางทิศตะวันออกของเมืองนั้นแล้วท่านก็ได้ทำเพิงไว้เป็นที่อาศัยคอยดูเหตุการณ์นะคะว่าจะเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นกับเมืองนีนาเว และพระเจ้าได้ให้ต้นละหุ่งต้นหนึ่งงอกขึ้นมา ให้เป็นที่กำบังนะคะศีรษะของท่านเพื่อให้ความร่มรื่นให้กับโยนา แต่ว่าเช้าอีกวันหนึ่งพระเจ้าก็ได้ให้หนอนตัวหนึ่งมากัดกินใบกินต้นละหุ่งนั้นจนมันเหี่ยวแห้งไป เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นนะคะพระเจ้าทรงให้พระอาทิตย์นั้นร้อนผ่านมานะคะแสงแดดก็แผดเผานะคะลงบนศีรษะของโยนา จนกระทั่งนะคะท่านก็อ่อนเพลียและท่านก็ทูลขอให้ บอกกับพระเจ้าว่าโอ้ขอให้ ตัวของท่านนี่ตายไปเสียเถอะนะคะอยู่อย่างนี้ก็ทรมานเปล่าๆพระเจ้าก็ตรัสว่าเจ้าเสียดายต้นไม้นี้ทั้งๆที่เจ้าไม่ได้ปลูกหรือดูแลมันให้โตมันงอกขึ้นในช่วงข้ามคืนและตายไปในช่วงข้ามคืน ก็แล้วนีนาเวล่ะซึ่งมีคนมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คน ซึ่งไม่รู้ประสาว่าไหนมือซ้ายไหนมือขวาทั้งยังมีสัตว์เลี้ยงอีกมากมาย ไม่ควรหรือที่เราจะห่วงนครนั้น คุณผู้ฟังคะเรื่องราวของโยนาเราได้เรียนรู้ว่าและได้เห็นบทเรียนกับเราหลายๆอย่างนะคะเช่นในสายตาของมนุษย์เมื่อเราทำผิดต้องได้รับการลงโทษค่ะแม้ว่าจะกลับใจใหม่นะคะเช่นเดียวกับความคิดของโยนาตอนแรกเขาไม่อยากไปบอกเรื่องราวหรือว่าประกาศข่าวประเสริฐกับผู้คนเช่นนั้นเมื่อเขาทำความชั่วก็ให้เขาได้รับบทเรียนนะคะโยนามีเหตุผลร้อยแปดพันเก้าค่ะที่ไม่อยากทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้านี้จากพระเจ้า เช่นเดียวกับชีวิตของเราหรือเปล่านะคะไม่อยากประกาศไม่อยากแจกใบปลิวไม่อยากบอกเรื่องราวพระเจ้าให้กับคนอื่นได้รับรู้หรือว่าปฏิเสธพระเจ้าไม่มีความสามารถบ้างไม่มีเวลาบ้างพูดไม่เก่งนะคะ ยิ่งเราหนี พระเจ้ายิ่งให้บทเรียนแก่เราเหมือนโยนานะคะในที่สุดโยนาก็ได้เรียนรู้ถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าเมื่อเราเปิดใจแล้วก็รับใจของพระบิดาทำให้เรามีความคิดหรือว่ามีสายตาเหมือนพระบิดานะคะฉะนั้นคุณผู้ฟังคะพระเจ้าทรงห่วงใยและก็รักเราทุกคนเมื่อใครคนใดคนหนึ่งต้องการความช่วยเหลือจากเราหรือถ้าพระเจ้าต้องใช้เราให้เรายอมจำนนต่อพระเจ้านะคะเมื่อเราทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าแล้วพระเจ้าก็จะทรงอวยพระพรชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานนะคะครอบครัวของเราและให้เราขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีด้วยและสิ่งที่สำคัญให้อภัยกับคนที่สำนึกผิดและกลับตัวกลับใจใหม่นะคะหรือว่าให้โอกาสแก่เขานั่นเองค่ะน่าเสียดายนะคะเวลาสำหรับรายการด้วยรักเวลาหมดแล้วค่ะคุณผู้ฟังท่านใดที่อยากจะศึกษาบทเรียนทางไปรษณีย์ก็สามารถที่จะติดต่อกับเราได้นะคะโดยที่เขียนชื่อที่อยู่ส่งมายังรายการด้วยรักตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ ห้าหมื่น นะคะเมื่อเราได้จดรับจดหมายของของท่านแล้วนะคะเราก็จะส่งบทเรียนทางไปรษณีย์ส่งให้คุณถึงบ้านนะคะอยากพูดคุยกับเราอยากระบายความรู้สึกก็กดมาได้กับหมายเลขโทรศัพท์เบอร์เดิมศูนย์ ห้า สาม สอง หก ศูนย์ หก สอง เจ็ดค่ะอย่าลืมนะคะอยากฟังวิทยุออนไลน์ผ่านทางอินเทอร์เน็ตก็เข้าไปในเว็บไซต์ของสื่อมวลชนเสียงสันติได้ติดต่อกับทีมงานของเรารายการด้วยรักก็เข้าไปได้เช่นเดียวกันที่ วี โอ พี โปรแกรม แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะดิฉันอัมพาพรพร้อมกับคุณราชิตนำพาผู้ควบคุมเสียงต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะขอพระเจ้าทรงอวยพระพรให้เรารับใช้พระเจ้าตามของประทานที่พระเจ้าทรงมอบให้กับเราและให้เราเห็นคนอื่นสำคัญกว่าเราและให้เราเห็นคนอื่นดีกว่าเราด้วยนะคะและให้เราออกไปรับใช้พระเจ้าเพื่อทุกคนในโลกนี้และให้เราอธิษฐานขอการทรงนำจากพระเจ้านะคะลากันไปก่อนขอพระเจ้าทรงอวยพระพรและก็เสริมกำลังสวัสดีค่ะ
สาธุการพระนามในแผ่นดินที่สมบูรณ์งดงามที่พระพรเทเหมือนดังแม่น้ำสาธุการพระนาม สาธุการพระนามเมื่อฉันลงในพื้นดินอ้างว้างแม้ต้องเดินผ่านหนทางกันดารสาธุการพระนาม ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเสริญ แม้ความมืดมิดคืบคลานเข้ามาฉันยังสรรเสริญสาธุการพระนามของพระ เจ้า สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด สาธุการพระนามเมื่อตะวันส่องแสงทอลงมาเมื่อทุกสิ่งเป็นเหมือนปรารถนาสาธุการพระนาม สาธุการพระนามบนเส้นทางเดินล้อมด้วยเสียนน้ำจึงต้องเจ็บปวดเมื่อยามเดินตามสาธุการพระนาม ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเสริญ แม้ความมืดมิดคืบคลานเข้ามาฉันยังสรรเสริญสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุดสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด ทรงให้และทรงรับไป ทรงให้และทรงรับไป แต่ฉันขอตัดสินใจ จะสรรเสริญเรื่อยไป ทรงให้และทรงรับไป ทรงให้และทรงรับไป แต่ฉันขอตัดสินใจ จะสรรเสริญเรื่อยไป สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุดสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนาม ของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด
คนน่าเศร้าคือคนที่ไม่เคยพบรักแท้ในชีวิต แต่คนที่น่าเศร้ากว่า คือคนที่พบรักแท้แล้ว แต่ไม่นานก็กลายเป็นแค่รักโปรโมชั่น แต่คนที่น่าเศร้าอย่างสุดๆ คือคนที่เคยรักกัน กลายเป็นคู่กัด คู่แค้น คู่อาฆาต และเป็นศัตรูกัน แล้วคุณล่ะคะ ความรักของคุณเป็นแบบไหน
ไม่ต้องเป็นแบบไหนหรอกครับ วันนี้เสียงสันติมีทางออก เรามีหนังสือดีๆแจกให้คุณไม่ให้เดินเข้าไปสู่สภาวะที่น่าเศร้า แต่จะนำไปสู่การมีชีวิตรักและครอบครัวที่มีความสุขตลอดไป
เขียนจดหมายหรือไปรษณียบัตรขอหนังสือ ถ้าคิดจะรักก็อย่าทำให้เสียใจ มาได้ที่ตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ ห้าศูนย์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  หรือโทร ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ ห้า สาม สอง หก ศูนย์ หก สอง เจ็ด แล้วคุณจะพบว่ารักแท้ไม่ได้อยู่ไกลตัวค่ะ
โอ๊ยแบบนี้ก็แย่สิ ถามใครก็ตอบไม่ได้เลยอ่ะ
ไหนๆ ถามอะไรถามฉันก็ได้นะ
เนี่ยถ้าตอบได้ช่วยตอบฉันทีสิว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไร อยู่ไปทำไม แล้วตายแล้วจะไปที่ไหนอ่ะ
ปัญหาแบบนี้ไม่ต้องหนักใจหรอก แค่สมัครเรียนบทเรียนพระคัมภีร์ทางไปรษณีย์ชุดคำถามที่มีคำตอบกับเสียงสันติ เธอก็ตอบคำถามนี้ได้
จริงเหรอ แล้วทำยังไงฉันถึงจะได้เรียนล่ะ
ส่งจดหมายสมัครเรียนฟรีได้ที่เสียงสันติตู้ไปรษณีย์หนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ห้าศูนย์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 เสียงสันติตู้ไปรษณีย์หนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ห้าศูนย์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 โทรศัพท์สองหกศูนย์หกสองเจ็ด สองหกศูนย์หกสองเจ็ดยังไงก็รีบติดต่อไปนะ
อืมจ้าจ้าฉันจะรีบสมัครวันนี้เลย